ตอนนี้สะพานข้ามแยกบางกะปิคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวสถานีและทางขึ้นลงนะครับ ที่เราเห็นก็คือ สะพานข้ามแยกทางลงนะฮะ ดูสิครับก็วางเหล็กแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเส้นทางนะครับ ข้างบนก็จะวางเป็นถนนนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูปนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ไปทางถนนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งจะข้าม ตรงตลาดบางกะปิไป นิด้านะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์ไป แยกลำสาลีนะครับ ซึ่งจุดนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านแล้วนะครับ ทดลองรางเมื่อวัน ก่อนนะครับ เดือนที่ผ่านมานะครับ ครับคืบหน้าไปเยอะมากเลย ส่วนข้างล่างก็เป็นสกายวอล์กนะฮะ